กล่องเขียวๆหน้าตาแบบนี้ดีเก๊าท์นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลฟื้นฟูโรคเก๊าท์ช่วยแก้ปวดบวมอักเสบตามข้อต่อนะคะ ช่วยลดกรดยูริก ดีเก๊าท์ดูยังไงนะคะ ของแท้ เดี๋ยววันนี้พัชจะพามาดูวิธีดูกล่องดีเก๊าท์ของแท้กันค่ะ ดีเก๊าท์ของแท้ต้องปิดผนึกนะคะ ด้านล่างตรงนี้จะมีโฮโลแกรมลายน้ำนะคะ สีทองอยู่ด้านล่างกล่องตรงนี้ และด้านบนกล่องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น สัญลักษณ์ของบริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิลด์ไวด์นะคะ ที่เป็นผู้จัดจำหน่ายดีเก๊าท์ สัญลักษณ์จะอยู่มุมบนขวามือนะคะ ตรงนี้ สังเกตง่ายๆนะคะ และด้านบนก็จะมี QR code QR code ตัวนี้นะคะจะสำคัญมากนะคะ ถ้าโดนตัดออกไปจะเป็นของปลอมหรือว่าของลอกเลียนแบบนะคะ ของแท้ต้องมี QR code
มาดูที่ด้านหลังกล่องค่ะ ด้านหลังกล่องก็จะมีสารสกัดนะคะ ระบุไว้ชัดเจนว่ามีสารสกัดอะไรบ้างนะคะ สารสกัดดีเก๊าท์จะมีทั้งหมด 7 ชนิดด้วยกันนะคะ ขมิ้นชัน ช่วยสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย แก้ปวดแก้อักเสบ เก๋ากี้ช่วยลดปวด ลดการอักเสบ กระชายดำช่วยขับสารพิษ แก้ปวดตามข้อนะคะ แดนดีไลออนช่วยบำรุงตับและไต ช่วยบำรุงสายตา เห็ดหลินจือช่วยฟื้นฟูไต วิตามินบีเซกตีบำรุงไตขับปัสสาวะ เลขที่อย.วันเดือนปีที่ผลิตและวันหมดอายุที่ชัดเจนนะคะ จะบอกว่า ผลิตวันไหนนะคะ และก็หมดอายุวันไหน ลูกค้าทุกท่านจะได้ดีเก๊าท์ของใหม่ล็อตใหม่ออกจากบริษัททุกวันแน่นอนค่ะ อยากปรึกษาการทานดีเก๊าท์หรือว่าอยากจะสั่งซื้อดีเก๊าท์นะคะ โทรมาที่เบอร์ 065-398-8462